รีวิวจอ gaming 27 นิ้ว 2K 320Hz สีขาวในงบไม่ถึง 10,000 บาท ปกติแล้วจอ gaming ทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็นสีดำคมเข้มใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะครีมอยู่กับจอมอนิเตอร์สีขาวสวยๆนะคะ ที่จะทำให้โต๊ะ gaming หรือว่ามุมทำงานของเราเนี่ยดูสดใสแล้วก็พรีเมียมขึ้นมาแนะนำนั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่ดีไซน์นะ แต่ว่าหายากแล้วก็โดดเด่นตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นจริงๆ และนี่นะคะก็คือ MSI MAG 274QRFW X32 ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นจอ gaming ที่มีความขาวๆ clean ๆมาในขนาด 27 นิ้วค่ะ ความละเอียดของเขาก็จะเป็น 2K Panel IPS แล้วก็ Refresh Rate สูงถึง 320 Hz ดีไซน์ของตัวจอก็จะเป็นสีขาวที่ดูเรียบหรูค่ะ ตัวนี้นะคะ ขอบจอเขาจะมีความบางเหมาะกับการจัดโต๊ะคอมแบบมินิมอลนั่นเองนะคะ หน้าจอจะเป็นขนาด 27 นิ้ว ส่วนด้านหลังของหน้าจอเนี่ยก็จะมีความนูนเล็กน้อย ตัวฐานของเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแบบ Max Series ที่มีความแข็งแรงนะคะ จอตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับสูงต่ำเอียงซ้ายขวานะคะ ปรับขึ้นลงรวมไปถึงยังสามารถปรับเป็นแนวตั้งได้ด้วยนะคะ ด้านหลังของฐานจับจอนะคะ เขาจะมีช่องซ่อนสายไฟมาให้ด้วย และตัวจอเนี่ยสามารถใส่ขาจับจอได้ด้วยนะคะ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อก็จะอยู่ด้านหลังเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น HDMI 2.1 2 พอร์ตค่ะ Display Port 1.4A 1 พอร์ต แล้วก็ Headphone out อีก 1 พอร์ตนะคะ ตัวนี้เขาจะไม่มีลำโพงในตัวนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆต่อกับ soundbar หรือว่าหูฟังเนี่ยก็จะฟินกว่าค่ะ สเปคของหน้าจอตัวนี้จะมาในขนาด 27 นิ้วเต็มเต็มตาค่ะ เป็น 2K ความละเอียด 2560 x 1440 Panel IPS ที่ป้องกันแสงสะท้อนนะคะ ส่วน Refresh Rate เนี่ยก็จะอยู่ที่ 320 Hz ภาพเนี่ยก็จะมีความสวยคมและก็ชัดสุดๆ ค่ะ ตอบสนองไวเพียง 0.5 millisec G to G ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขารองรับการปรับอัตราส่วนของภาพที่หลากหลายด้วยนะคะ คือเราสามารถปรับอัตราส่วนเป็น 24.5 นิ้วได้ด้วย ซึ่งถือได้ว่าเป็นขนาดยอดนิยมสำหรับคนที่เล่นเกมแนว FPS เลยค่ะ เพราะเราสามารถเห็นภาพทั้งจอได้แบบเต็มจอนะคะ โดยไม่ต้องกวาดสายตาเยอะค่ะ ในส่วนของขอบเขตสีนะคะ ก็จะเป็น DCI P3 97% Adobe RGB 95% แล้วก็ sRGB 129% Wide Color Gamut ค่ะ แล้วก็ยังรองรับเป็น VESA Display HDR 400 นะคะ ให้ภาพเนี่ยมีความละเอียดสวยแล้วก็สดค่ะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี NVIDIA G-Sync นะคะ แล้วก็ AMD FreeSync Premium ค่ะ ที่จะช่วย sync การทำงานร่วมกันกับการ์ดจอนะคะทำให้ภาพที่แสดงผลออกมาเนี่ยไม่กระตุกแล้วก็ไม่ฉีกขาดค่ะ ในเรื่องของฟังก์ชันก็เรียกว่าจัดเต็มเลยนะคะ มี AI Vision รายละเอียดครบ ที่จะช่วยเพิ่มความสว่างโดยรวมค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นภาพในที่มืดได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ และยังมี Optic Scope นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันซูมเป้าเล็งในตัวทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะปรับขนาดหรือว่าเป้าเล็งนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ซูมได้แน่นอน และยังมีเทคโนโลยี Anti Flicker ค่ะ ที่จะช่วยลดการกระพริบ ลดการสั่นไหว แล้วก็ลดแสงสีฟ้านะคะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้นานขึ้น โดยไม่รู้สึกเมื่อยล้าสายตาค่ะ นอกจาก PC ที่รองรับอยู่แล้วเนี่ยก็ยังรองรับคอนโซลด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง PlayStation 5 หรือว่า Xbox ค่ะ เขามี VRR แล้วก็ ALLM ที่ปรับให้เข้าได้ดีกับคอนโซลค่ะ ใครที่กำลังมองหาจอ clean clean สีขาวนะคะ ดีไซน์มินิมอลเรียบหรูพรีเมียมแต่ว่าสเปคจัดเต็มเนี่ย จอตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆ ค่ะ นอกจากดีไซน์ของเขานะคะ จะมีความสวยหวานโดนใจเราแล้วนะคะ แต่ในเรื่องของสีสันรุ่นนี้บอกเลยสีสันคมชัดสุดๆ มุมมองภาพก็กว้าง การตอบสนองก็ไวค่ะ จะเอาไปเล่นเกมแบบมือโปรหรือเอาทำงานคอนเทนต์ตัดต่อ stream ก็เรียกได้ว่าครบจบในจอเดียว ซึ่งภายในกล่องนะคะ เขาก็จะมีสายเชื่อมต่อภาพที่เป็น DisplayPort แล้วก็ Power Adapter สีขาวมาให้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริง ๆ และสำหรับจอมอนิเตอร์ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,900 บาท รับประกันให้ 3 ปี ใครสนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th หรือว่า Line @jibonline สั่งครบ 3,000 มีบริการส่งทันทีภายใน 3 ชั่วโมงตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ